อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 12.7 นะคะ คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 บทที่ 12 เงินและบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 158 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการบวกและการลบจำนวนเงินค่ะ ซึ่งในการบวกและการลบจำนวนเงินนะคะ ก็ มันสามารถทำได้ หลายแบบ ก็คือในที่นี้ก็เดี๋ยวจะสอน ไปด้วยทั้งสองแบบเลยนะคะ แบบแรกก็คือ เป็น เหมือนการมันจะไม่เหมือนกันในส่วนของการทดเนาะ แบบแรกก็คือ บวกหน่วยใครหน่วยมันก็คือหน่วยบาทก็บวกหน่วยบาท หน่วยสตางค์ก็บวกหน่วยสตางค์ ถึงแม้ว่าหน่วยสตางค์มันเกิน100เราก็จะไม่ทดไปในหน่วยของบาท ก็คือเดี๋ยวเราจะมาคิดที่หลังนะคะ จะมาตัด100สตางค์ออกที่หลัง กับอีกวิธีหนึ่งบวกแล้วเนี่ยแบบมันเกิน100สตางค์แล้วเราก็ทดไปเลยเหมือนการบวกปกตินะคะ ก็เดี๋ยวทำให้ดูทั้งสองวิธีเลยนะคะ มาดูวิธีแรกก่อนเนาะ ข้อแรก 876 บาท 50 สตางค์กับ 219 บาท 75 สตางค์ วิธีแรกก็คือเราจะบวกหน่วยใครหน่วยมัน สตางค์ก็สตางค์ บาทก็บาท เราจะไม่ไปทดรวมกันนะคะ ก็อันนี้ 0 บวก 5 ก็ได้ 5 5 บวก 7 ได้ 12 ก็ใส่ไปเลย ปกติใส่ 2 แล้วทด 1 ใช่ไหมไม่ เราจะ หน่วยใครหน่วยมัน ต่อมาในหน่วยของบาทนะคะ 6 บวก 9 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 7 บวก 1 เป็น 8 บวกทดอีก 1 เป็น 9 8 บวก 2 ได้ 10 ได้ 1,095 บาท 125 สตางค์ ซึ่ง 125 สตางค์เนี่ย มันเกิน 100 สตางค์ใช่ไหมคะ อย่างที่เราเคยเรียนมาว่า 1 บาทเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ 100 สตางค์ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิน 100 สตางค์เนี่ย เราจะต้องตัด 100 สตางค์ไปทบเป็น 1 บาท อีกคำตอบหนึ่งของข้อนี้คือ 1,096 บาท 25 สตางค์ค่ะ เราก็ตอบเลขไทยด้วย อันนี้วิธีแรก ต่อมา อีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวคิดอีกวิธีหนึ่งให้ดู ก็ เวลาเราบวกเนาะ ก็บวกเหมือนเดิม แยกบาทกับสตางค์เหมือนเดิม แต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่า มันเกิน 100 สตางค์ปุ๊บ เราจะทดไปในหน่วยของบาททันทีนะคะ 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 7 บวก 2 ได้ 9 บวกทด 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ได้เหมือนกันนะคะ 8บวก7ได้15บวกทด1เป็น16ใส่6ทด1 9บวก4เป็น13บวกทด1เป็น14ใส่4ทด1 5บวก2เป็น7บวกทด1เป็น8 1ไม่มีตัวบวกดึงลงมา อันนี้เราก็จะได้ 1,846 บาท0สตางค์ก็ไม่ต้องเขียนหรือก็ได้เนาะใครที่ทำวิธีนี้ไม่ต้องเขียนหรือ ก็ตอบไปเลยนะคะ0สตางค์ เราก็ เลือกเอาแล้วแต่ว่าเราถนัดวิธีไหนแต่ มันได้ทั้งสองวิธีนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของการลบ 2,505 บาท 25 สตางค์ลบ 999 บาท 75 สตางค์สังเกตหน่วยสตางค์เห็นไหมคะ25มันลบ75ไม่ได้เราจะต้องมีการกระจายหรือการยืมในการกระจายก็กระจายได้2แบบ แบบแรกกระจายมา1บาทหรือ100สตางค์เลยกับอีกแบบหนึ่งกระจายเหมือนเวลาเราลบปกติ เรามาดูแบบแรกก่อนกระจาย1บาทหรือ100สตางค์เลย25เนี่ยมันลบ75ไม่ได้เราก็ไปกระจายจากหลักของบาทก็คือการยืมนั่นเองยืมมา1บาทก็คือยืมมา100สตางค์นะคะ100สตางค์บวกกับอีก25สตางค์เป็น125สตางค์ 2,505 บาทเหลือ 2,504 บาท แล้วเราก็ทำการลบ125สตางค์ลบ50สตางค์ลบ75ก็เหลือ50 2,504 ลบออก999ก็เหลือ 1,505 ข้อเสียของวิธีนี้คืออะไร คือพอมันลบไม่ได้เราก็ต้องยืมอีกใช่ไหมยืมขึ้นไปต่ออีกอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาใช่ไหมคะ ก็ต้องอาจจะมีการไปทำในกระดาษทดแล้วเอามาเติมอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่ใครจะถนัดวิธีไหนอันนี้เป็นวิธีแรกก็คือกระจายมา1บาทหรือ100สตางค์นะคะ ต่อมาอีกวิธีหนึ่ง เรายืมตามปกติอะเหมือนที่เรายืมการลบนะคะ อันนี้ในกรณีที่ ให้เป็นเงินบาทมาอย่างเดียวเงินสตางค์ไม่ได้ให้เนาะ เราก็ต้องหน่วยสตางค์ก็ต้องใส่เลข00ไว้2ตัวอย่างนี้ด้วย และ0นะมันลบ50ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม0ลบ0น่ะมันได้0ก็จริงแต่0ลบ5ได้ไหมไม่ได้อันนี้เราจะทำการกระจายหรือการยืมตามปกติ0ไปยืม1ไง1เหลือ0 0ตรงนี้กลายเป็น10ใช่ไหมคะ10ลบ5ก็เหลือ5ต่อมา0ลบ9ไม่ได้0ก็ไปกระจายจาก5ตัวหน้าหรือยืมนั่นเอง5ก็เหลือ4 0ตรงนี้เป็น10 10ลบ9เหลือ1ต่อมา4ลบ5ไม่ได้4ไปยืม2 2ก็เหลือ1 4กลายเป็น14 14ลบ5เหลือ9 1ลบ1ก็เหลือ0เราไม่ใส่ก็ได้ ก็ได้91บาท50สตางค์ อันนี้ใครจะทำอย่างนี้ก็ได้คำตอบออกมาเหมือนกันนะคะ แล้วแต่เรา ต่อมาข้อที่5บวก อันนี้บวกเดี๋ยวเราบวกแบบข้อที่1กันดีกว่าเนาะแล้วแต่ใครถนัดเนาะก็คือคำตอบออกมาตรงอะก็คือใช้ได้หมดนะคะ0บวก0ได้0 5บวก5ได้10ใครจะใส่เป็น100สตางค์แบบนี้หรือใส่0แล้วทด1ไปในหลักถัดไปก็ได้หมดนะคะ8บวก5ได้13ใส่3ทด1 9บวกทด1ได้10ใส่0ทด1 7บวก1เป็น8บวกทด1เป็น9 903บาท100สตางค์100สตางค์มีค่า1บาทหรืออีกคำตอบหนึ่งก็คือ904บาทนั่นเอง ก็ตอบ904บาท0สตางค์หรือจะขีดแดดไว้ก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่6ค่ะ2,000 บาทลบกับ1,855บาท50สตางค์ ในกรณีแบบนี้เนาะไม่ได้ให้มาอีกแล้วหน่วยสตางค์ ก็คือเติม0ไว้นะคะเพื่อป้องกันการใส่ตัวเลขผิดพลาดมั่วหลัก0ลบ50ไม่ได้อีกแล้วอันนี้เดี๋ยวจะคิด เหมือนกับข้อที่3ให้ดูเนาะยืมมา1บาท ก็คือ100สตางค์100สตางค์บวก0ก็ยังเป็น100สตางค์อยู่100สตางค์ลบ50สตางค์ก็เหลือ50สตางค์ 2,000 ถูกยืมหรือถูกกระจายไปเหลือ1,999 1,999 ก็ลบ1,855นะคะ9ลบ5เหลือ4 9ลบ5เหลือ4 9ลบ8เหลือ1บางอันมันก็ลบได้นะคะแต่ว่าบางอันเนี่ยอย่างข้อที่3เห็นปะ4ลบ9ไม่ได้อะต้องกระจายทดเยอะขึ้นไปอีกเนาะ ก็แล้วแต่ใครจะเลือกวิธีนี้หรือวิธีนี้ก็ได้ แต่อันเนี้ยมันลบได้มันไม่มีการกระจายขึ้นไปอะไรเลอะเทอะนะคะก็ทำได้ ตอบ144บาท50สตางค์ ก็เสร็จแล้วในหน้าที่158ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ